โป่งนะฮะ
อ่า
เห็นเขาบอกว่าจะมีมารับกันตลอดว่าของใครใหญ่กว่าของใคร
อันนี้ วัดกันเรื่องขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรใหญ่
มิวสิกใช่ไหมครับ
หนูนี่แหละครับหนู
คิดไปเรื่อย
ก็เวียน
ไม่นี่คือน้องเขามาว่าโป่งเนี่ยชอบบอกว่าหนูตัวเองอะใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ใหญ่สุด
แต่มิวสิกเขาก็จะบอกของเขาใหญ่กว่า เห็นไหมพอเราพูดเรื่องดีๆไปเรื่องอื่น
อ่ะ เราตกลงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการประชันกันไหมวัดกันไหมว่ายังมียังไงบ้าง
ใครใหญ่กว่าใครครับ เรามาวัดกันไหมครับว่าหนูใครใหญ่กว่าใครเออ
แต่ละอ้วนชะลุ
เอออ่ะเอามาให้กล้องดูก็ได้ฮะ
อยาก
เอาเอาเอาอย่างนี้มาเดี๋ยวผมถือให้แล้วให้กล้องจับให้กล้องเป็นคนตัดสินใจครับนี่หนูหรือลูกโป่งเนี่ยนี่นะฮะ
อ่า โอ้ย
โอ้ดูครับ
ไออันไหนใหญ่กว่าครับอันนี้หรืออันนี้
เฮ้ยของมิวหลังอานด้วยอ่ะ
หนูว่าอะไรหลังอาน
นี่ฮะอันนี้อันนี้ของมิวนะฮะ
เฮ้ยแต่ของของของมิวสิกใหญ่กว่านะ
ครับ
ของมิวสิกใหญ่กว่า
นะครับมิวสิกใหญ่กว่า
จริงจริงจริง
ครับ
เขาบอกให้มายื่นตัวเนี่ยให้ดูกันเลยว่าของใครยาวกว่าของใครใครกล้าครับใครกล้าครับ
ไม่ไม่เราเราผมมากล้าแต่ผมไม่รู้ว่าหนูจะรอดหรือเปล่า
งั้นเก็บไว้เก็บไว้
เออให้ยืดอ่าไว้อย่างนี้แหละจริงๆแล้วนะเล่าเรื่องเรื่องเรื่องนิสัยหนูให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าหนูเนี่ยนิสัยเหมือนเจ้าของไหมมีมีใครเล่าได้บ้างไหมเออ
ก็น่าจะพอเล่าได้บ้างครับตอน
ครับเป็นไงครับบิวครับ
อยู่ในบ้านก็คือแบบว่าเคยเคยคุยกับลูกโป่งใช่ไหมครับแล้วลูกโป่งก็จะบ่นถึงหนูว่าเออเนี่ยหนูจะจำได้ไหมอะไรเงี้ยครับตอนกลับบ้านไปหลังออกจากบ้านอะไรเงี้ยครับก็คือเขาก็จะบอกว่านิสัยหนูเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆเขาครับเหมือนกับชอบเหวี่ยงอะไรเงี้ยครับเหวี่ยง
เรียนอะไรครับ
ชอบเบี่ยงคืออะไร
อธิบายลูกโป่งว่าเหวี่ยงมันคืออะไร
ยังไงยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็เหมือนกับว่าชอบชอบเชิดอะไรเงี้ยครับเชิดเชิดแบบเหมือนกับอะไรอย่าง
เรียนไงอ่ะ
หนูหยิ่งว่างั้นเถอะ
เงี้ยครับ ไม่ใช่ครับไม่ได้หยิก
กำลังกำลังอยู่ในรังกินกินดู
ไม่มันเป็นนะคะ
ไหนทำตอบที่เหมือนมากๆเลยตะเกีย
เราว่าเหมือนตัวเงินตัวทอง
นะแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วพอได้เห็นจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมหนู
ก็ผมว่าหนูก็ก็น่ารักดีนะครับ
น่ารักดีนะฮะ
ครับแต่ว่าคือเขาบอกว่าเวลาลงมาจากห้องนอนอะไรเงี้ยครับลงมาจากบันไดอ่ะหนูก็จะมาเกาะเราอยู่หน้ากรง
ครับ
นะฮะพอเกาะเราปุ๊บก็เหมือนกับรออาหารนะครับว่าจะมีจะให้อาหารไหมอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าลูกโป่งเดินเลยไปก็จะแบบ
อ๋อ
ไม่สนใจ
อ๋อมีเชิดสาย
ทำไมจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอเล่าทีเดียวเองนะ
ไม่ได้นะในรายการเราไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เราพยายามจะไม่ออกอย่างนั้น
มาตีสลับที่เถอะ
หนูหนูของมิวสิกเป็นไงครับ
สังเกตว่าคะตัวจะลายลายๆดูมอมแมมลักษณะคล้ายเจ้าของ
ไม่มีลาย
แล้วหนูหนูของมิวสิกเป็นไงคะ
ของผมนะครับ
ไหน
น่ารักมากเลย
ไม่ครับหนูผมก็ปกติครับ
ครับ
เรียบร้อยน่ารักครับ
ครับ หนูหนูของของของมิวชื่ออะไรครับ
ชื่อรูบี้ครับ
ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะชื่อโรบี้